สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องคณิตสกิดต่อมกันอีกครั้งครับ วันนี้นั้นมีเรื่องของเวลาแล้วก็นาฬิกานะครับ ซึ่งเป็นเนื้อหาที่ออกข้อสอบทีไรนะครับ มักปวดหัวทุกที แต่ก็มีผ่านแวบๆเข้ามานะครับ ให้เราได้เห็นได้มาเชยชมในลักษณะของข้อสอบภาคกอยู่บ้าง เดี๋ยวจะมีลักษณะนะครับ แล้วก็วิธีการออกในลักษณะนี้นะครับ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ข้อนี้นะครับเขาบอกว่านาฬิกาเรือนหนึ่งนะครับ เข็มยาวเนี่ยจะหมุนผ่านเข็มสั้นกี่ครั้งในช่วงเวลาหนึ่งวัน แน่นอนว่าถ้าอยู่ในห้องสอบนะครับ หลายคนก็อาจจะมองลักษณะของการวาดรูปวงกลม แล้วก็อาจจะขีดเป็นลักษณะของ ตัวเลข สิบสอง สาม หก เก้า อะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็มีการแบ่ง แล้วก็ค่อยๆพิจารณาว่า เอ๊ะ ในลักษณะที่เราพิจารณาจากเที่ยงคืนนะครับ หรืออาจจะเป็นเที่ยงวันก็ได้ นะครับ การที่ ตัวเลขที่หมุนไปนะครับ ในครั้งแรกเนี่ย ลักษณะนั้นนะครับ เราก็จะมีวิธีการพิจารณาอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมีวิธีการพิจารณาอย่างไรนะครับ เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ มาเป็นที่เรียบร้อยครับ แน่นอนว่าข้อนี้นั้นอาจจะไม่ได้ตรงกับแนวคิดหรือตรงใจใครทุกๆคนนะครับ เชื่อว่าอย่างนั้น อันดับแรกนะครับ เรามาพิจารณากันก่อน แบ่งเป็นลักษณะของการพิจารณานะครับ โดยใช้การเทียบบัญญัติไตรยางศ์ แน่นอนว่าในเวลา สิบสอง ชั่วโมงนะครับ เข็มยาวเนี่ยจะหมุนผ่านเข็มสั้นอยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้ง นั่นแปลว่าครั้งแรกนะครับที่อยู่บริเวณตอนเที่ยงเนี่ยเราไม่ได้นับตัวนี้ เนื่องจากว่าเป็นลักษณะของการออกสตาร์ท เพราะฉะนั้นในลักษณะของ หนึ่งนาฬิกาหรือบ่ายโมงนะครับ ตัวเนี้ย เข็มเข็มยาวกับเข็มสั้นเนี่ยยังไม่ได้ผ่านกันเลยนะครับ แต่ ถ้าจะเป็นบ่ายสองโมงใช่ไหมครับ เข็มยาวก็จะเริ่มหมุนผ่านเข็มสั้น ผ่านไปทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้งก็จะครบรอบพอดี เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น สิบสอง ชั่วโมงเนี่ยก็จะเข็มยาวเนี่ยจะหมุนผ่านเข็มสั้นอยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้ง เพราะฉะนั้นถ้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับหรือ หนึ่ง วันล่ะ ก็จะลักษณะของการคำนวณก็คือเราจะคูณไขว้เอา ยี่สิบสี่ คูณไขว้ไปที่เลข สิบเอ็ด นะครับ แล้วเอา สิบสอง คูณไขว้ลงมาแบบนี้ งั้นวิธีการตอบคำถามข้อนี้นะครับ สิบสอง ตัดทอนกับเลข ยี่สิบสี่ ได้ผลลัพธ์ก็คือเลข สอง นำสองไปคูณกับ สิบเอ็ด ผลลัพธ์ก็จะออกมาเป็น ยี่สิบสอง ดังนั้นก็สรุปได้ว่านั่นคือ หนึ่ง วันนะครับ เข็มยาวก็จะหมุนผ่านเข็มสั้นในจำนวน ยี่สิบสอง ครั้ง คำตอบอยู่ในข้อขอไข่นั่นเอง โอเคนะครับ งั้นข้อนี้ฝากทุกๆคนนะครับได้ลองพิจารณาลองพิจารณากันดีๆ จะเห็นว่าคำตอบข้อนี้มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายคนนะครับที่อยู่ในเพจตอบกันในช้อยข้อคอควายก็ลองพิจารณากันดูก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ